จุดประสงค์อะไรนะครับเออกับอ่ากับอะไรอ่ะกับผู้ต้องหาที่อุ้มคนเนี่ยนะครับมันสมคบร่วมคิดอะไรกันอยู่ นะครับฉุกคิดนิดนึงนะครับนะยิ้มนะครับอ่าอ่ามันสมคบร่วมคิดอะไรกันอยู่มันกำลังเล่นละครอะไรกันอยู่นะครับเห็นไหมล่ะ จับตัวคนอุ้มได้นะครับมีการพูดการอะไรกันนะครับแล้วพูดสถานก่อนอุ้มนะครับเนาะอ่าจับคนอุ้มได้คนอุ้มบอกว่าลุง ลุง ลุงหายใจไม่ออกมันหมายความว่ายังไงนะครับนี่ลุงไหนนะครับสรุปแล้วไอ้พวกนี้นะครับไอ้เจ็ดจันไรนี่นะครับมันจะมาทำลายลุงนะครับจะบอกให้ นะครับ เออมันต้องมีการรับอะไรสินบนมาแน่นะครับมันต้องรับสินบนมาแน่ มาจากไอ้ทะแนะนั่นแหละครับนะครับมาจากไอ้ทะแนะไอ้หัวหลอดไฟนี่แหละ นะครับเห็นไหมหรือรับมาจากฝั่งไหนก็ไม่รู้นะครับ นะครับลุงมงคลนะแต่ว่ามันต้องรับมาจากฝั่งตรงข้ามลุงแน่นอน นะครับเห็นไหมหนึ่งนะครับพยายามนะครับกีดกันทนายสองพยายามกีดกันนะครับพยายามทำนะทำลายทนายสองพยายามทำลายครอบครัวเขาเห็นไหมล่ะให้ครอบครัวเขาเข้าใจผิดกันก็จะเลิกติดตามเห็นไหมล่ะ เห็นไหม สามนะครับ YouTube ช่องไหนที่ไม่เห็นกับเขาเนี่ยนะครับมีการโจมตีกันขึ้นมานะครับเห็นไหมล่ะ เห็นไหมพอเราเอาเรื่องจริงมาพูดไอ้พวกนี้กลับกลายไปปกป้องกันหมด นะครับ นะครับเราพูดถึงอีหน้านกแสกไอ้มหาก็ไปเดือดร้อนกับเขาเห็นไหมตัวเองมาขายของนะครับ นะครับไปเดือดร้อนกว่าเขานะครับเห็นไหมไปว่าไปด่าหน้าแต่ที่น้าแต่ว่าเนี่ยนะครับเห็นไหมไอ้กินบนเรือนขี้รถบนหลังคานะครับ เห็นไหมด่าเขาเหยงเหยงเคยไปไหว้เขาเคยไปซุกหัวนอนที่เขาเคยไปกินน้ำบ้านเขาเนี่ยนะครับ เห็นไหมเคยไปสรรเสริญเยินยอกับเขา วันหนึ่งแค่น้าแต่ ไปแจ้งความ ว่าต้องการหาตัวนายซอเนี่ยไอ้พวกนี้ก็มาด่ากันเหยงๆนะครับ นะครับ นี่เหรอจุดประสงค์ของคนรักลุงป้า นะครับ ให้ เอฟ ซี ตัดสินใจกันเอาเองนะครับเนาะว่าจุดประสงค์ที่แท้ที่มันเข้ามาในกับลุงกับป้ามันเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับเห็นไหมมันก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่าลุงกับป้าลุงโดนข้อหามาตราสองแปดแปดนะครับไม่ต้องอธิบายว่าข้อหาอะไรนะครับเรารู้กันอยู่นะครับมาตราสองแปดแปดเห็นไหมล่ะป้าก็พ่วงไปด้วยเห็นไหมแล้วพวกนี้ยังนิ่งนอนใจนะครับยังนิ่งนอนใจอยู่นะครับไม่นำตัวนายซอที่มีท่านนายสองคนมารับประกันว่านายซอมีตัวมีตนจริง เห็นไหมล่ะยังไม่พอมีผู้พันขึ้นมาอีกหนึ่งเอ้าแต่ละคนน่ะน่าเชื่อถือทั้งนั้นนะครับยังไม่พออีกยังมีอาจารย์อีกนะครับคนที่มีความรู้ทั้งนั้นนะครับมาเชื่อเรื่องนายซอแล้วทำไมไม่ช่วยกันกล่อมนายซอนะครับไปรับผิดซะนะครับ เออแล้วลุงกับป้าเนี่ยที่พวกนี้เข้ามาทำมาหากินด้วยเนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์ในตัวลุงกับป้าเนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์ในหมู่บ้านกกอกเนี่ยทำไมไม่ไปช่วยกันกล่อมนะครับอีนาง อีนางนกแสกเนี่ยนะครับ ทำไมไม่ไปช่วยกันกล่อมให้มันเอานายซอออกมานะครับ นะครับให้มันเอานกซอออกมาแล้วก็นี่ครับอันนี้ยังไม่พอนะครับพากันไปยื่นข้อเสนอให้ลุงออกมาชี้แจงแถลงไข นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับมันกับเจ้าเท่ากับบีบให้ลุงเนี่ยไปเข้ากับดักเลยนะครับเห็นไหม นะครับถ้าเดี๋ยวถ้าลุงออกมาพูดเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้ามันไปกระทบเกี่ยวกับคดีนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับมันจะโยงเข้าหากันมันเป็นลากแหไงนะครับมันเป็นแหไงนะครับ นะครับแล้วไอ้ท่านแน่มันก็เล่นทันทีเลยนะครับเห็นไหมล่ะมาเกี่ยวข้องกับกฎหมายมาเกี่ยวข้องกับคดีนะครับมาพูดเกี่ยวกับคดีเห็นไหมแล้วอะไรมันจะเกิดล่ะครับ นะครับ มันก็จะไปขอคัดค้านการประกันตัวเอาเข้าไปอยู่ในคุกเลย เห็นไหมถามว่าไอ้กลุ่มที่มีความรู้กันพวกนี้ อาจารย์ก็ดี ผู้พันก็ดีเห็นไหมทนายก็ดีพวกนี้ นะครับ มีวุฒิภาวะในด้านความคิดไหม ห่วงไหม ปากพูดแต่ว่ารักลุงรักป้า นะครับแต่ปัญญาเนี่ยนะครับอยู่ใต้ส้นตีนนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเครื่องร้อนแล้วนะครับนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะนี่แหละครับนะเออนะครับเราก็ใช้เราก็พิจารณากันเองนะครับอย่าเอออห่อหมกไปตามไอ้พวกนี้เชื่อเหมือนมงคลค่ะนะครับอืมความคิดมันอยู่ใต้ส้นตีนเห็นไหมล่ะเออความคิดมันนะครับต้องการให้ลุงเนี่ย นะครับโดนนะครับเบื้องบนสั่งนะครับยกเลิกการประกันตัวนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ